อรุณสวัสดิ์เจ้าแมวเหมียวเช้าวันใหม่ เด็กๆมานอนตรงนี้ลูก <laughs> นอนรับแสงแดดกันมานอนรับแสงแดดกันหลวงปู่ กลับมาแล้วลูก กลับมาจากบิณฑบาตแล้วน้องน้องแมวน้องน้องไก่ หลวงปู่ กลับมาแล้วเดี๋ยวจัดเตรียมอาหารให้กินนะลูกนะแล้วก็จะปู่มีภารกิจต่อไปนะครับ ปู่มีภารกิจต่อไปวันนี้ไปประชุมคณะสงฆ์แปดจังหวัดภาคเหนือ พระคีรานุปถาก ร่วมกันทั้งแปดจังหวัดภาคเหนือนะมารวมกันที่จังหวัดลำปางเนาะหลวงปู่ไปไปทำภารกิจลูกเด้อ เด็กๆอยู่วัดกันนะลูกนะมีใครมาหาก็ต้อนรับนะลูกนะ มีพัสดุมาก็รับไปด้วยนะครับ เดี๋ยวปู่จะเตรียมอาหารให้นะลูกนะเราไปแล้วนะครับก็ ต้องเข้า ประชุมตั้งแต่ เช้าเย็นๆนู่นเนาะจะได้กลับมาลูกเด้อ ครับวันนี้ก็ขอนำภาพบรรยากาศน้องๆเหมียว น้องๆไก่ในยามเช้าๆอากาศเย็นๆ อากาศเย็นๆธรรมชาติแสนดีที่วัดโป่งชัย ให้กับทุกคนทุกท่านได้รับชมรับทราบ เหมียวเหมียวอยู่ดีมีสุขกันนะลูกนะอยู่ดีมีสุข อยู่ดีมีสุข มีกิน มีที่อยู่อาศัย ด้วยความรักความเมตตาจาก เอฟ ซี ผู้มีเมตตา จะส่งอาหารมาให้น้องๆเหมียวได้อยู่ได้กินพร้อมทั้งหยูกยาเวชภัณฑ์ ยารักษาโรค ปัจจัยในการดูแลเรื่องการเจ็บป่วยการ ทำหมันทำวัคซีนก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกคนทุกท่านที่ มีเมตตาต่อน้องๆเหมียวเนาะ วันนี้ก็คงจะได้ดูภาพรวมๆประมาณนี้ก่อนเนาะเพราะหลวงปู่มีภารกิจต่อไปก็ขออนุโมทนากับทุกท่านที่ มีความรักความเมตตานี้ น้องๆเหมียวน้องสัตว์ประสัตว์ทั้งหลาย จงมีความสุขมีความเจริญมีความสุขกายสุขใจปรารถนาสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ทั่วกันทุกคนทุกท่านเถิดใครอยู่บนหลังคาใครอยู่บนหลังคา น้องเหมียวบนหลังคา แม่อะไรลูกแม่เท้าลายอ่อน ลายอ่อนเนาะ ก็อาจจะได้เห็นน้องเหมียวไม่ครบทุกเหมียวนะ ในบ้านเข้ามาในบ้านแล้วในบ้านแล้วใครนี่จินตลา จินตลาร่างกายแข็งแรงแล้วเนาะแผลดีขึ้นแล้วนะครับ เรียนมาแล้วดูแลน้องดีๆลูกนะอย่ากลัวน้องนะลูกเนอะ ปู่ไปภารกิจนะลูกนะ เด็กๆทั้งหลายก็รออยู่ในวัดนี่นะลูกนะเล่นกันในวัดนี่เดี๋ยวครูเอาอาหารให้กินนะ อาหารให้กินก็เล่นอยู่ในวัดนี่นะพี่ดูแลน้องด้วยนะครับ พี่ดูแลน้องด้วยนะครับ ครับปู่ขอยุติไว้ที่นี้ก่อนนะเดี๋ยวมี ต้องรีบไปก็ต้องจัดอาหารให้น้องเหมียวก่อน น้องเหมียวที่อยู่ในกรงที่ไปทำมันบางวันก็ เดี๋ยวค่อยกลับมา ถ่ายให้ดูเนาะเขาก็อยู่นั้นอยู่ดีมีสุขดีแล้วครับ ก็ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีสุขเพื่อกันพบกัน ในคลิปต่อไป สาธุสาธุ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะรออยู่วัดนี่นะหลวงปู่จัดอาหารให้กินหลวงปู่จะไปนะลูกนะ ก็ก็โชคดีมีสุขทุกกันทุกคนทุกท่านสาธุ